โตขึ้นจะเทากว่านี้ จะชัดกว่านี้
เขาเหมือนหมาหิมะ
ใช่
อืม
หน้าเหมือนกันเลยดูดูดีๆนะ
โอ้โอ้ลองทำจู้ทำปากจู้
อืม
ยิ่งเหมือน
ไหนไหนดูดีๆหน่อยดิ
มาตัดเล็บเลย
ดูดีหน่อยสิ
อ่ะตัดเล็บตัดเล็บไปหาโอ้เล็บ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 
อ๋ออ๋อ ไปไปตัดเล็บอ่ะอ่ะ
อ๋อมันตัดได้บ่
อายุ
ใช่
ดูเล็บยาว
เดี๋ยวให้เคซี่ตัด
หานา
เออมันน่ารักดีนะ
หานา หานามันน่ารักดีบ่เบียร์
จุ๊บหน่อย
มันแบบมันมันเป็น
มัน
หน้าสั้นๆตุ้นๆตัวเล็กๆไหม
เหมือนตัวตุ่น
เหมือนตัวตุ่นเอฟซี
เหมือน
บอกเหมือนตุ่น
เหมือนตุ่น
แต่หางมันแบบแบบไม่ยาวไหมหางมันนะ
เมื่อ หาไม่มี
แต่มันแบบ
มากอดหน่อย ไม่รู้จักกันแล้วเหรอวันนี้มา
อ่ะ อ่ะก่อนนะอ่ะก่อน
กอดหน่อยลูกมา
อย่าลืมซื้อไดร์เป่าผมมาด้วย
ก่อนนะ
อืม
นะถ้าอาบน้ำก็คือเป่าให้แห้งเลย
เออโอเค เบียร์
อืมหึ
อืม
ข่าวร้ายสำหรับเรา
ว่า
เราต้องไปโกบอนอีกแล้ว
ไปไป
เฮ้ยซื้อเต่างอยดีกว่าเนาะใกล้ๆเนาะ
อืมคิดถึง
ฮะน่าไปเต่างอยดีกว่าเนาะ
หึ
ใกล้ๆเนาะ
ไปต่อไง
ไปทางลงเหล็กอะ
มา
อ๋อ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 
มาตัด
มาพี่โป้
ไปตัดเล็บกันลูกปะ
นอกห้องปีโป้หรือห้องอิหยัง
รอ
เดี๋ยวเพิ่งให้มันโดนปีโป้เด้อ
ยัง
โดนหมาใหญ่ยังไม่ได้ เพราะเขายังไม่ได้ฉีดยา
ปีโป้อย่าอย่ามาหาน้องเด้อ
อ๋อ
โดนโดนพื้นก็ไม่ได้เด้อเขายังไม่ได้ฉีดยา
ไปแม่ไปแม่ stop
น้องยังเล็กอยู่ เพราะอย่ามา
โป้อย่าทำ
เขาเห็นตัวเมียด้วยกัน พอเห็นไอ้เจ้าโมจินะวิ่งหนีเลย
ไปแม่ไปแม่
หาน้องอย่าไปใกล้น้องเอออย่าไปใกล้น้องก่อน
เอาลงลงเออนอน นอนนี่นอนนี่
น้องยังเด็กอยู่ค่ะลูก เดี๋ยวค่อยใกล้
อืม
โอ้ยอยากเล่นกับน้อง
อืม
แหมที่โมจินะวิ่งหนีโอ้โหเล่นตัวเชียว
พยายามลูบท้อง พยายามลูบท้องเขานะ เขาจะอยู่ท่านี้
อืมอืมตัดเล็บแล้วเดี๋ยว
ไม่หมด
อือหือ
อืมเล็บผู้เฮ็ดมาดำแท้
นี่จัดการตัดเล็บ
อืม
อือหือ
เจ็บไหมคะลูก ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บหรอก ตัดเล็บก่อน หนูเล็บยาวโอ้คมมากเลยอะ
อืม
เล็บเขาคมมาก เล็บคมมาก
จะไม่สู้เลย
อย่าปล่อยให้น้องอยู่คนเดียว น้องจะเหงาค่ะ น้อง น้องจะร้อง
แต่มันมัน
พี่เคซี่เก่งใช่ค่ะ พี่เจี๊ยบพี่เคซี่เก่ง เพราะว่าพี่เคซี่มีหมาหลายตัวนะคะ
ตัวน้อยๆแต่มันแห้งมาหลายเนาะ อือหือตัดเล็บแล้ว
จะลองตบนะจ๊ะ
เป็นเด็กหญิงใช่ค่ะพี่เอ็ม
สะดิ้งจังเลยเนาะนี่
ไหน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 หนูตัวผู้ตัวเมีย
อืม
สะดิ้ง
ไหน ติดเหลืองนะ
ขนมันแบบปุยๆเนาะ
เบียร์ถ้าเบียร์จับนะ
ครับ
จะปุยกว่านี้อีกเขายัง
นี่ลี
ตัวมีอยู่นิด
ไม่อาบน้ำไม่เสร็จ
แมนแมนขนมันปุย
เดียว ตัวมีอยู่นิดเดียว
หมอจะเอาซะแล้วเมื่อคืนเนี่ย
หมออยากได้
หมออยากได้
หมออยากได้น้องค่ะ
เดี๋ยวตัดเล็บก่อนตัดเล็บก่อนลูก
อีกแป๊บหนึ่งลูกอีกแป๊บหนึ่ง
อืมอืม
เสร็จแล้ว
เจ๊ปอสับไปยังคะ
แน
เรียบร้อ่ย
เสร็จแล้
เอาสับด้วยเหรอสับ
ว
ขนมันปุยๆ
สับแบบไหน
หางนะ
สับแบบหมูอ่ะ
เหมือนเหมือนคัวอาร่าคัวอาร่าคืออะไรอ่ะ
สับเหมือนลาบปลาใช่ไหมใช่
เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เหมือนตัวตุ่นไหม
ใช่เหมือนตัวตุ่นแล้วเวลาเขาวิ่ง
อืม
เอาสับหยาบหรือสับ
น่ะเบียร์เหมือนมาก
อืม
ละเอียดคะสับหยาบค่ะสับ
เขาจะวิ่งแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นี่นี่
หยาบ
ตุ่นแล้วเนี่ย
ดู เอฟ ซี ตุ่นน้อย
ตัวตุ่นเอ้า
หมดยังเล็บอ่ะดูสิ
โชว์ได้แต่ตัวตุ่น
หมดยัง
หมดแล้วไม่ควรแล้วไอ้จะปะจ้าไม่ควรแล้วจ้าไม่ควรแล้วจ้าหมดแล้วจ้า
อืม มันก็น่ารัก
ตัวเขาประมาณเท่าปีโป้ไหม
อายุบัจู
สองขีดได้มั้ง
มีค่าจะเข้าตัวนี้
อ๋อเท่าเจ้าตัวนี้
จ้าแต่ขาสั้นกว่าตัวนี้
อ๋อตัวนี้ค่ะ
อืม เออคล้ายๆกัน
อย่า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 กินเลย หยุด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 
อื
หยุดหยุด
ม
เผลอบ่ได้เผลอบ่ได้
เดี๋ยวมาได้
stop
อืม
stop
อืม
เมียวดูทำหน้า
อืม อืม
แก้มมันยุ้ยเนอะ
เหมือนพี่นัทเลยอ่ะ
แก้มมันยุ้ย
ปีโป้พาเพอะ
อย่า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 
มึงกันนะมึงกันนะ
มันหิวข้าวแล้วมั้งเนี่ย
อืมเอาไปกินข้าวเลย
หิวแล้วลูกหืม
ล่าสุดกางเกงดูครับคน
โอ้ กางเกงขาดอ่ะ
ปีโป้มานี่
ช่างกล้าใส่
โป้มานี่มานี่มานี่ปีโป้ปีโป้มาพี่
กล้าใส่พี่นัท
คนมัน คนมันคนมันจงก็อย่างเงี้ยแหละ
โอ้
แล้วเราจะไปเห็นอันนี้
ยกางเกงเนี่ย โอ้ยเนาะ
โอ๊ยมันมีข้างใ
สุดยอด
เอาเถอะ
น
โอ
เอ้ยเป็นไงแต่กางเกงมันก็แบบอันนั้นไหม
้ ยเนาะ
มันใส่สบายดี
ยังกล้าหันมาให้ดูอีกนะ
ฮะ
ยังกล้าหันมาให้ดูอีกนะ
มันใส่สบาย
อืมอืมอืมเอาเอาเอา
ใส่บัว สบายมา